วันนี้พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนตกหนักวันนี้ ดูค่ะ แดดออกเปรี้ยงเลย ร้อนมากเลยวันนี้ เหลือเชื่อเลยว่า มันจะผิดพลาดกันมากมายขนาดนี้เนาะ ร้อนจนไม่อยากจะทำงานอยู่ข้างในเลยค่ะ อยากจะอยู่ข้างนอกเนาะ อาบแดด นี่ต้องเปิดพัดลม เปิดแอร์ทำงานค่ะ ร้อนจริงๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเพิ่งเลิกงานเนาะอันนี้เมืองที่เราอยู่มาดูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่าวุ่นวายมากช่วงวุ่นวายมากเลยค่ะ ในช่วงไอเขาเรียกอะไรนะ summer time เนาะทั้งคนทั้งรถคนจะสวยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์น้ำไม่สะอาดหรอกค่ะเพื่อนๆแต่น้ำลึกมากเลยวันนี้อากาศดี ตอนแรกบอกว่าฝนตก เมืองเล็กๆค่ะ แต่ว่าเต็มไปด้วยผู้คนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นธนาคาร มีธนาคารมีไปรษณีย์ อันนี้จะเป็นผับบาร์ ผับบาร์จะมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผับบาร์กาแฟ ร้านกาแฟแล้วก็โรงแรม อันดับหนึ่งเลยในเมืองนี้ แต่ว่าพวก ผลเดี๋ยววันหลังจะ พาเข้าไปในเดินดูในซอยเนาะในเมือง ซอยเล็กๆค่ะเพื่อนๆ